สวัสดีครับ เราจะมาพูดถึงมารยาททางสังคม มารยาททางสังคมที่ดีจะช่วยสร้างความประทับใจที่ดีต่อผู้คนรอบตัวเรา วันนี้เราจะมายกตัวอย่างสถานการณ์ ห้า ตัวอย่าง ไปดูกันครับว่าจะมีอะไรบ้าง
Magic Word คือคำพูดที่แสดงทัศนะที่ดีต่อบุคคลรอบข้างนะครับ เช่น ขอบคุณ ขอโทษ ได้โปรด ขอบใจครับ เป็นกลุ่มคำพูดที่แสดงทัศนะที่ดีต่อบุคคลรอบข้างที่เราอาศัยอยู่ด้วยนะครับ ควรปฏิบัติตามบ่อยๆจนติดเป็นนิสัยนะครับ
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรครับ
รู้กาลเทศะ ไม่ทักหรือพูดเรื่องที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่สบายใจ อับอายหรือเสียหน้า ลองเปลี่ยนการทักทายเรื่องรูปลักษณ์ เป็นถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ เอ้ยอ้อน ว่าไง
ดีครับพี่โอ๊คช่วงนี้ไม่ค่อยมาเรียนเลยนะเนี่ย ดูโทรมๆนะ ติดหรือเปล่า
กูผิดอะไรเนี่ย
เคารพความเป็นส่วนตัว อย่าแอบมองหน้าจอ หรือส่องของส่วนตัวของคนอื่น เพราะทุกคนมีสิทธิ์ในพื้นที่ของตัวเอง เคารพพื้นที่ส่วนตัวของคนอื่น ไม่ใช่แค่เรื่องมารยาท แต่ยังเป็นการให้เกียรติและความไว้เนื้อเชื่อใจอีกด้วย
ไม่หยิบมือถือขึ้นมาเล่นในขณะที่คุยกับผู้อื่น โดยเฉพาะถ้าไม่ใช่เวลาส่วนตัว โปรดหลีกเลี่ยงการหยิบมือถือขึ้นมาเล่นเป็นอันขาดนะครับ โดยเฉพาะในสถานการณ์ในห้องประชุม พูดคุยกับลูกค้าหรือในห้องสัมภาษณ์งานนะครับ
การเคาะประตูก่อนเข้าห้อง แสดงถึงความเคารพ ความสุภาพ และให้เกียรติผู้อื่น เคาะก่อนเข้าประตูนะครับ จะได้ไม่เจอฉากที่ไม่คาดคิด และเป็นการให้เกียรติคนข้างในด้วย
นี้ก็คือมารยาททางสังคมที่เรานำมาฝากกันไว้ในวันนี้ หวังว่าทุกคนคงจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้สังคมของเราน่าอยู่และมีรอยยิ้มที่มากขึ้นนะครับ
การทักทายเรื่องสัง
หน้าจอหรือส่องของส่วน